สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาสอนปิดเปิดเครื่องด้วยการไม่ใช้ปุ่มปิดเปิดนะคะสำหรับโทรศัพท์ของใครที่ปุ่มปิดเปิดพังนะคะ อันนี้รุ่นนี้รุ่น Oppo นะคะ ปุ่มเบาเสียงเพิ่มเสียงเสียนะคะ มาดูทางนี้ได้เลยค่ะ วิธีง่ายๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่การตั้งค่านะคะ และก็เลื่อนหาคำว่า คำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติม แล้วก็เข้าไปที่การช่วยเหลือสำหรับการเข้าถึงนะคะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนหาคำว่าเมนูการช่วยเหลือพิเศษนะคะ ทุกคนจิ้มเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นให้กดปุ่มปิดเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ กดปิดเอ้ยกดเปิดเลยค่ะ แล้วก็สังเกตดูด้านล่างจะมีรูปคนขึ้นมานะคะ ให้เราจิ้มขึ้นไปได้เลยค่ะ ถ้าสมมุติจะปิดเครื่องนะคะ รีสตาร์ทเครื่องเลื่อนเลยค่ะ แค่นี้ค่ะง่ายๆ เพิ่มระดับเสียง ลดระดับเสียง ได้ทุกอย่างค่ะ อันนี้เพิ่มแสง ลดแสงนะคะ ล็อกหน้าจอได้ ตั้งค่า การแจ้งเตือนภาพหน้าจอ แอปทุกอย่างครบค่ะ เป็นการช่วยเหลือ เป็นการที่ว่าสำหรับปุ่มปิดเปิดพังนะคะ ปิดเปิดเครื่องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปิดเครื่องไม่ได้เนาะ เบาเสียงลดเสียงอะไรเพิ่มเสียงลดเสียงอะไรอย่างเงี้ย มันพังนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้นะคะ ง่ายสะดวกสบายค่ะ ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆ